สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ เก้าสิบ ปีแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ปกติแล้วกระดูกพรุนกระดูกเสื่อม หรือโรคปวดเข่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโรคคนแก่โรคคนสูงอายุนะครับใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ต้องสูงอายุแล้วนะครับ อายุน้อยๆ สามสี่สิบ นะครับผมก็ปวดเข่ากันแล้ว หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะฉันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆมันไม่ใช่โรคนะครับ มันเป็นมันเป็นภาวะ การที่ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคโลกาภิวัตน์นี้นะครับ จริงๆเรื่องปวดเข่าเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาที่ดูแลยากเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ที่มันไม่ยอมหายสักทีเพราะอะไรไหมครับ เราอ่ะแก้ไม่หมดครับ แก้ปัญหาไม่หมด และเราไม่ได้แก้สาเหตุของมันเลย ข้อเข่าเป็นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เป็นกระดูก กระดูกต้นขา เอฟ ซี นี่เป็นกระดูกต้นขา อันนี้กระดูกหน้าแข้ง นะครับ ตรงกลางสีฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสีที่เขาทำมาให้เพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้น จริงๆมันออกเป็นสีขุ่นๆขาวขุ่นนะครับ มันเป็นหมอนรองกระดูกเข่าครับผมครับ มันเป็นหมอนรองกระดูกเข่า เวลาเราเดินหรืองอเข่ามันก็จะได้ไม่เสียดสีกัน ข้อเข่าอ่ะพื้นผิวข้อเข่ามันจะไม่เสียดสีระหว่างกระดูกต้นขากับกระดูกหน้าแข้ง มันจะได้ไม่เสียดสีกัน มันก็จะได้ไม่เจ็บนะครับ อันนั้นคือองค์ประกอบของกระดูกข้อเข่า แล้วเอ็นข้างในข้อก็จะเป็นเอ็นไขว้หลัง เอ็นไขว้หน้าอยู่นี่นะครับ เอ็นไขว้หน้านี้ อันนี้คือเอ็นไขว้หน้า เอ็นไขว้หลังที่ทำให้เข่ามันสามารถที่โยกหน้าโยกหลังได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นกระดูกสะบ้านะครับ กระดูกสะบ้าไม่อยู่ในเข่านะครับ เอฟ ซี นะครับ กระดูกสะบ้ามันอยู่หน้าเข่าใน เอฟ ซี นี่กระดูกสะบ้า แล้วก็เอ็นข้างเข่า องค์ประกอบของเข่าหลักๆมีแค่นี้ เอฟ ซี การที่เรามีอาการปวดเข่า หมายความว่าอย่างไร หมอพิเชษฐ์พูดเสมอ ถ้าเรามีอาการปวดข้อนะครับ คือกระดูกมันไม่ปวดนะครับ เอฟ ซี ครับ กระดูกมันจะปวดมีกรณีเดียวนะครับ กระดูกหัก กระดูกหักแล้วมันทำให้ไม่มันทำให้กล้ามเนื้อมันฉีกรอบๆกระดูกนะครับ แล้วถ้าเกิดกระดูกมันไม่หักมันไม่ปวด กระดูกพรุนไม่ปวดนะ เอฟ ซี นะ โรคกระดูกพรุนไม่มีอาการอะไรเลยครับ กระดูกไม่ปวดนะ เอฟ ซี จำดีๆนะครับ แล้วเราปวดอะไรหวะ มันปวดข้อครับผมครับ มันปวดบริเวณข้อต่อของกระดูกครับ ส่วนปลายของกระดูกมันจะเป็นข้อต่อ อย่างเงี้ยเหมือนนิ้วอะครับ นิ้ว มันจะเป็นข้อต่อ เอฟ ซี จำได้ครับ มันจะต่อเป็นระยางต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายนิ้วมาถึงข้อนิ้วเนี่ย มันปวดตามข้อ ปวดนั้นเป็นอาการอันหนึ่งของการอักเสบของข้อ เอฟ ซี ครับ ถ้าเกิดมีการอักเสบใดๆในร่างกายเกิดขึ้น มันจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนสี่อาการจำได้ไหมครับ เอฟ ซี ปวดบวมแดงร้อนนะครับเหมือนใครเป็นข้อเข่าอักเสบมันก็จะบวมเข่าบวมจำได้ไหมครับเข่าบวมเข่าปวดเข่าแดงเข่าร้อนแต่ในกรณีที่เป็นไม่มากมันก็เลยมีแค่ปวดอย่างเดียวบวมนิดหน่อยหรืออาจจะไม่บวมแล้วก็ไม่แดงไม่ร้อนมันคือมันเป็นไม่มากนะนั่นหมายความว่ามันมีการอักเสบในข้อเข่าเกิดขึ้นแล้วแต่ไม่มากครับ เอฟ ซี ครับนั่นคืออาการปวดเข่าและทำไมมันถึงมีการอักเสบเออ ที่มันอักเสบเกิดขึ้นก็เพราะว่ามันมีปัญหาของการเสื่อมของข้อเข่า การเสื่อมข้อเข่าเป็นพื้นผิวพื้นผิวข้อเข่าตรงนี้หรือหมอนรองกระดูกเข่าตรงนี้หรือพื้นผิวข้อเข่าตรงนี้ กระดูกอ่อนตรงนี้มันเป็นพื้นข้อเข่าแล้วมันเสื่อม และทำไมมันถึงเสื่อม หมอพิเชษฐ์พูดเสมอใครเป็น เอฟ ซี หมอ เสื่อมมันเกิดจากกระดูกพรุน กระดูกเสื่อมหรือข้อเสื่อมหมอจะเรียกจริงๆว่าข้อเสื่อมไม่ใช่กระดูกเสื่อมนะครับเราเรียกว่าข้อเสื่อมดีกว่าเนาะ ข้อเสื่อมถ้ากระดูกเรียกกระดูกพรุน แต่ข้อเรียกว่าข้อเสื่อมแต่บางคนก็เรียกรวมๆว่าเป็นโรคกระดูกเสื่อมแต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดตรงๆกันก็เรียกว่าโรคข้อเสื่อมโรคข้อเสื่อมนั้นเกิดจากกระดูกพรุน แล้วกระดูกพรุนเกิดจากอะไร กระดูกพรุนเกิดจากเรากินอาหารมีแคลเซียมไม่พอในแต่ละวันแค่นี้เองครับผมครับแต่ว่าในกรณีที่หัวเข่ามันมีการอักเสบไม่มากมันเลยมีอาการแค่ปวดเฉยๆปวดหน่อยๆปวดเข่าเสียวเข่า ในกรณีที่บางทีมันเริ่มเป็นก็คือมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในเข่าแต่ยังไม่ปวด พอมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนานๆจะเริ่มมีอาการปวดเสียวเข่าแล้วพอมันเป็นมากขึ้นมันเริ่มเจ็บไม่หายมันจะเริ่มมีอาการบวม บวมและเข่าบวมเข่าแดงและเข่าร้อนอันนั้นมันอักเสบเยอะแล้วครับผมครับ มันอักเสบเยอะแล้วที่มันน่ากลัวตรงที่ว่าเวลามันอักเสบติดต่อเรื้อรังไปเรื่อยๆครับ มันจะทำให้เกิดหมอนรองกระดูกกับผิวข้อเนี่ยมันเสื่อมลง เราเรียกว่าข้อเสื่อมเรื้อรังหรือข้อเสื่อมซึ่งทำให้เกิดอาการปวดบวมแดงร้อนและหลังจากนั้นกระดูกจะเสียครับผมครับมันจะมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆมันจะพุนพุนพุนและทำให้เกิดข้อเสียครับผมครับ สุดท้ายมันก็คือข้อเสีย ข้อเสียคืออะไรคือข้อที่มันล้มล้มแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับ ล้มล้มเข้าหรือล้มออกแบบนี้ครับผมครับ ตรงนี้มันมันเสียไปแล้วแล้วมันยุบเข้าหากันแล้วมันเลยล้มซ้ายล้มขวาอยู่ที่ว่าล้มเข้าในล้มล้มออกนอกทำให้เดินไม่ได้ข้อเข่ายึดสุดท้ายสุดแล้วการแก้ไขข้อเข่าเสื่อมระยะสุดท้ายนี้ก็ต้องการแก้ไขโดยการเปลี่ยนข้อเทียม เอฟ ซี จำได้ไหมครับต้องไปเปลี่ยนข้อเทียมแต่เราคงไม่อยากเปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมนั้นเราต้องแก้ แก้ให้ข้อเข่ามันไม่เสื่อมก่อน ถ้าเราไม่อยากให้ไม่อยากให้มันเสื่อมทำยังไง ก็อย่าให้มันพรุนจำได้ไหมครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าไม่ต้องการให้มันพรุนทำยังไง ก็ต้องกินอาหารที่มีแคลเซียมให้พอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่กระดูกมันพรุนนั้นสาเหตุหลักมีอยู่ข้อเดียวครับ เอฟ ซี ครับ สาเหตุหลักนะ ไม่เอาสาเหตุรอง สาเหตุรองมันนิดเดียวมันปัจจัยมันน้อยมาก สาเหตุหลัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคกระดูกพรุนก็คือการกินอาหารมีแคลเซียมไม่พอนั่นเอง ร่างกายคนเราต้องการแคลเซียมสุทธิวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน ในการทำงานของหัวใจ กล้ามเนื้อ เส้นประสาท ใช้ในการทำงานของแข็งตัวของเลือด ทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ นั่นคือหน้าที่หลักของแคลเซียมในกระแสเลือดที่มีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่มีอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาสะสมอยู่ในกระดูกจำได้ไหมครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องการวันละ แปดร้อย มาจากไหน อาหารสามมื้อให้แคลเซียมสุทธิต่อร่างกายเรา แปดร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน แต่ในความเป็นจริงมันคืออาหารอะไรครับ อาหารสมัยบรรพบุรุษเราปู่ย่าตายายเรากินครับผม อาหารสมัยโบราณน่ะ ปลาร้าปลาแดก กุ้งแห้งกุ้งฝอยทอดกรอบ อุ้ยกินเข้าไปแคลเซียมเพียบ อาหารปัจจุบันนี้มีแคลเซียมไหมครับ เอฟ ซี มันมีน้อย ถูกไหมครับ เอฟ ซี กระทรวงสาธารณสุขเขาวิจัยมาแล้วว่าแคลเซียมในอาหารสามมื้อที่คนไทยกินนะครับ มีแคลเซียมเฉลี่ยประมาณสามร้อยกว่าๆเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี ครับ เฮ้ย สามร้อยกว่าๆเหรอ ถูกต้องครับ ไปอ่านวิจัยได้เลยครับ ไม่ว่าเล่มไหนก็ตาม ไม่เกิน สี่ร้อย บอกเฮ้ย เราต้องการแคลเซียมอะครับ แคลเซียมเนี่ย วันละ แปดร้อย เรากินจากอาหารได้แค่ สี่ร้อย แล้วถ้าเกิดเรามีอาหาร สี่ร้อย จะเกิดอะไรขึ้น เส้นประสาททำงานไม่ได้ หัวใจทำงานไม่ได้ ปอดทำงานไม่ได้ ลำไส้ทำงานไม่ได้ อัมพาตครับผม ตาย แต่ในความเป็นจริงคือตายไหมครับ ไม่ตาย คนปกติก่อนนะครับ ก็จะสลายกระดูกด้วยต่อมพาราไทรอยด์ที่คอสลายเอากระดูกมาเป็นแคลเซียมในเลือดอีก แปดจุดห้า ไม่กินแคลเซียมเลยได้ไหม ได้ อาหารสามมื้อไม่มีแคลเซียมเลยได้ไหม ได้ ตายไหม ไม่ตาย เพราะอะไร ร่างกายสลายกระดูกมาเลยครับผมครับ อีก สี่ร้อยถึงแปดร้อย เพราะฉะนั้น ร่างกายไม่เป็นไร แต่ที่เป็นคือกระดูกนะครับผม มันก็พรุนต่อเนื่อง พรุนต่อเนื่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดึงมาใช้ไง พรุนจนเกิดโรคกระดูกพรุน เพราะว่าอะไรมันดึงไปตลอด สาเหตุที่เราคนไทยเรามีปัญหากระดูกพรุนเร็วขึ้น เนื่องจากว่าเด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้โตมาจากร้านสะดวกซื้อ กินอาหารมีแคลเซียมน้อยมาก แล้วคนไทยเราถูกดึงแคลเซียมออกจากกระดูกมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่อายุ สิบห้า หรือแต่เลิกดื่มนมอะครับ พอเราเลิกดื่มนมเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้เพราะว่านมเป็นแหล่งอาหารที่มีแคลเซียมที่ดีนะครับแล้วก็ถูกสำหรับเด็กแต่เราโตขึ้นเราไม่กินนมละแคลเซียมจะไม่พอพอวันไหนเรากินอาหารมีแคลเซียมไม่พอมันก็ดึงกระดูกอย่างเดียวเลยครับกระดูกเข่าอย่างเดียวกระดูกก็เลยพรุนเร็วขึ้น สาเหตุอันหนึ่งของเราปวดเข่าที่เราดูแลและรักษาที่ไหนไม่หายก็เพราะหนึ่งอาหารมีแคลเซียมไม่พอนั่นเองแล้วเราไม่ได้เคยแก้เรื่องนี้เลย สองกระดูกพรุนจากวัยทองจำได้ไหมครับที่หมอแก้ให้ครั้งที่แล้วโดยการกินแคลเซียมข้าวโพดกับไฟโตเอสโตรเจนอย่านั่งคุกเข่าอย่านั่งพับเพียบจำได้ไหมครับตามข้อสามเก้าสิบปีแข็งแรงอย่ายกของหนักจำได้ไหมครับแล้วก็ อย่ายืนนานๆแล้วก็อย่าให้อ้วน การที่เรามีความอ้วนเกิดขึ้นนะครับจะทำให้น้ำหนักมันทิ้งที่ข้อเข่าแบบนี้ นั่นคือสาระหลักของการดูแล นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าวัยรุ่นมีอาการปวดเข่าเข่าเสื่อมได้ไหม ได้ครับผมครับเพราะอะไรวัยรุ่นปัจจุบันนี้โตมาจากร้านสะดวกซื้อ จากร้านสะดวกซื้อไม่มีอาหารที่มีแคลเซียมเลยมีแต่ขนมปังมีแต่ฮอทดอกมีไส้กรอกจำได้ไหมครับ ทำไมรักษาข้อเข่ามันถึงไม่ยอมหายสักทีก็เพราะว่ามันกินแคลเซียมเสริมกระดูกไม่พอจนมันเสื่อมมากมากจน แก้ไขไม่ได้พอมันเสื่อมมากๆขึ้นไปนี่คือกระดูกปกติอย่างนี้ เอฟ ซี เห็นไหมครับแล้วถ้ามันเสื่อมมากๆแบบนี้ทำยังไงก็ต้องแก้ไขโดยการใส่ข้อเทียมครับผมครับ เปลี่ยนข้อเทียมแบบนี้นั่นเอง ใส่ข้อเทียมแบบนี้ และใส่ข้อเทียมจากเอ็กซเรย์ก็จะเห็นแบบนี้เห็นไหมครับนี่คือข้อขึ้นผิวข้อเทียมแบบนี้ครับผมครับแต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนข้อเทียมนะครับอย่างไรก็ตามเราคงต้องกินแคลเซียมข้าวโพดเพื่อให้กระดูกตัวนี้มันแข็งแรงขึ้นก่อนครับผมครับเพราะว่าอะไร เอฟ ซี เห็นใช่ไหมครับว่าข้อเทียมมันเกาะอยู่บนกระดูกจริง ถ้าเรากระดูกมันยังพรุนอยู่ แล้วข้อเทียมเปลี่ยนไปกระดูกก็ยังไม่แข็งแรงอยู่ดีครับเหมือนเราไปสร้างบ้านอยู่บนอยู่บนดินที่ไม่ได้ตอกเสาเข็มไว้ครับผมเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้กระดูกข้อเข่าแข็งแรง ในกรณีที่ เอฟ ซี มีกระดูกที่มันพรุนไปแล้วและจำเป็นหรือเสื่อมไปแล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนข้อเทียม เอฟ ซี กินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู ไว้นะครับกินเพื่อให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นก่อนแล้วเวลาไปเปลี่ยนข้อพื้นผิวข้อเทียมเนี่ยกระดูกมันจะติดอยู่กระดูกข้อเทียมอ่ะตัวพื้นผิวข้อเทียมจะเกาะอยู่บนกระดูกจริงที่มันแข็งแรงแล้วมันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นแล้วเข่าไม่เจ็บเลยนั่นคือหลักในการดูแล กระดูกและข้อให้แข็งแรงไปตลอดถึงเก้าสิบปีแข็งแรง และทำอย่างไรมันหายจำได้ไหมครับสิเพราะฉะนั้นสาระสำคัญเรื่องกระดูกและข้อคือแคลเซียมต้องพอนะครับอย่าลืมนะครับและแคลเซียมนั้นจะต้องถูกชนิดด้วยและปริมาณต้องถูกต้องด้วยนะครับ คุณแม่อายุ แปดสิบ ปี เอ็กซเรย์มากระดูกสันหลังเคลื่อนค่ะ ตอนนี้ปวดสะโพกค่ะ คุณแม่อายุ แปดสิบ ปี มีโอกาสเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนแน่นอนเป็นเรื่องปกตินะครับผมครับ เอ็กซเรย์กระดูกสันหลังเคลื่อนเคลื่อนแบบนี้ครับ มันเคลื่อนหน้าแบบนี้ครับผม มันเคลื่อนหน้ามันเคลื่อนได้นะครับ บางครั้งมันเคลื่อนได้มันยุบได้ เกิดจากกระดูกพรุนครับผมครับ กระดูกอายุ แปดสิบ ปีเนี่ยมันเกิดกระดูกมันเสื่อมแน่นอนละครับ แล้วหมอนรองกระดูกเสื่อม ให้คุณแม่นะครับ กินแคลเซียมข้าวโพดให้พอเหมือนหมออธิบายตะกี้นี้จำได้ไหมครับ แคลเซียมข้าวโพดแบบนี้ครับผมครับ เช้าสองสองแคลเซียมข้าวโพดจะเข้าไปเสริมตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จำได้ไหมครับ กิน ยู ซี ทู เป็น Undenatured Collagen Type ทู เข้าไปเสริมตัวนี้ นะครับผม พอกินเข้าไปแล้วต่อเนื่องกัน ตัวนี้ก็จะค่อยๆปรับตัวแข็งแรงขึ้นนะครับ สะสมในไตไหมคะ ไม่สะสมในไต ไม่ต้องกลัวสะสมในไต เพราะอะไร อย่างนี้ครับ เอฟ ซี แคลเซียมในเลือดนะครับ ที่เราต้องการให้แคลเซียมอยู่ แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทุกๆวัน มาจากอาหารสามมื้อ จากทางเดินอาหารนะครับ สามมื้อ ให้ได้ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่เคยมีใครถึง แปดร้อย สักคนปัจจุบันนี้ เขาวิจัยกันมาทั่วประเทศมาหลายรอบแล้วนะครับ มีแค่ สี่ร้อย เต็มที่ และอีก สี่ร้อย มาจากไหน ในเมื่อ หัวใจหรือกระแสเลือดต้องการแคลเซียมวันละ แปดร้อย จากอาหาร สี่ร้อย ไม่พอ ก็ดึงจากกระดูกอีก สี่ร้อย หลักการมีแค่นี้ กระดูกก็เลยพรุน ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ถ้าเราไม่ต้องการให้กระดูกพรุน ไม่ต้องการให้ร่างกายสลายกระดูกออกมาเป็นแคลเซียมมาใช้ในกระแสเลือด เราต้องกินแคลเซียมให้พอในช่องที่หนึ่ง ก็คือกินแคลเซียมข้าวโพดเช้าสองกันสองนั่นเอง มันไม่สะสมในไตเพราะอะไรครับผมครับ มันไม่ได้ไปไต มันไปไตไม่ได้ครับผมครับ และไปหัวใจก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในกระแสเลือดด้วย แปดจุดห้า สิบจุดห้า เอฟ ซี ครับ หมอทำวิจัยมาแล้ว หมอทำวิจัยมาแล้ว เอฟ ซี ครับ หมอเอาคนไข้กระดูกพรุน พรุน พรุน พรุนจนไม่มีกระดูกอะ เอ็กซเรย์มาน่ะ ไม่มีรอยกระดูกอะ อันนี้ก่อน เอ็กซเรย์มานี่กระดูกบางจ่อยเลย หมายความว่าร่างกายมีอัตโนมัติในการปรับแคลเซียมในกระแสเลือดให้อยู่ แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวันทุกๆคน ไม่ว่าจะกินอาหารมีแคลเซียมหรือไม่มีอาหารมีแคลเซียมก็ตาม นั่นคืออัตโนมัติของร่างกาย ถ้าเรากินอาหารมีแคลเซียมเยอะ สมมุติว่ามันดูดซึมเข้าไปเยอะ มันก็ดันไปเก็บที่กระดูก ก็เหลือ แปดจุดห้า ถึง สิบ สิบจุดห้า เหมือนเดิม ถ้ากินไม่พอ ก็ดึงจากกระดูกมาใช้ในกระแสเลือด ให้มัน แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า เบ็ดเสร็จตลกสรุปแล้วก็คือ ทำยังไงยังไงแคลเซียมในกระแสเลือดก็ แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า ไม่เกินนี้ และเป็นค่าปกติที่ร่างกายแข็งแรง แล้วมันจะไปหัวใจยังไง ก็มันอยู่มีอยู่แค่นี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็บอกว่าเฮ้ยอย่ากินแคลเซียมเยอะนะกินเข้าไปเยอะๆนะเดี๋ยวมันเข้าไปเกาะในเส้นเลือดหัวใจไปเกาะที่สมอง เอฟ ซี ครับ มันกินเข้าไปมันยังไม่ละลายเลยตั้งแต่ตั้งแต่หมอคำนวณมาน่ะหมอยังไม่เคยมีใครกินแคลเซียมเกินสักคนเลยเพราะที่กินเข้าไปมันไม่ละลายน้ำสักเม็ดน่ะ เอฟ ซี แคลเซียมคาร์บอเนตก็ละลายน้ำได้นิดนิดหน่อยหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะกินแคลเซียมเนี่ยเราต้องมีองค์ความรู้ว่าช่องหนึ่งเนี่ยมันกินเข้าไปกินเข้าปากออกก้น มันเข้าสู่กระแสเลือดหรือยัง มันยังไม่เข้าสู่กระแสเลือดแค่ เอฟ ซี ครับ มันแค่เข้าปากออกก้นเฉยๆเหมือนเรากินเหรียญบาทเข้าไปอ่ะวันนี้เรากินเหรียญบาทเข้าปากไปสิบเหรียญ พรุ่งนี้เช้าถ่ายออกสิบเหรียญมันไม่ดูดซึมไม่ละลายเลยแม้แต่นิดเดียวถูกไหมครับ เอฟ ซี เราอยากได้ธาตุเหล็กเราก็กินเหล็กลูกเหล็กเข้าไปเลย เราหวังว่าเราจะธาตุเหล็กจากลูกเหล็กลูกอมที่เป็นเหล็กมันไม่ละลายน้ำหรอก เอฟ ซี ครับมันก็ถ่ายออกเป็นเหล็กอยู่ดีครับมันเข้าสู่กระแสเลือดไหมครับ เอฟ ซี มันไม่เข้า ไม่เข้า เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่ากินแคลเซียมไปเยอะแล้วจะเกิดการสะสมในหัวใจสะสมกระดูกงอกสะสมในสมอง ไม่สะสมในกากอาหารและถ่ายออกตอนเช้าต่างหากเราทำให้เกิดท้องอืดท้องผูกแล้วก็ถ่ายแข็งถ้าผู้หญิงฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกครบสามเข็มจะมีโอกาสเป็นไหมคะ ใครเคยฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกบ้าง เขาไม่ได้เป็นวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะไม่ต้องเป็นวัคซีนป้องกันมะเร็งแต่มันเป็นวัคซีนที่ป้องกันเฮอร์ปีซิมเพล็กไวรัสลาเบียลิสนะครับผมเป็นแบบมันเรียกเริมดีกว่าเนาะพูดกันง่ายๆวัคซีนป้องกันเริมที่อวัยวะเพศนะครับซึ่ง เริมเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถกระตุ้นก่อมะเร็งได้แต่เป็นตัวเดียวนะ เอฟ ซี ไม่ใช่มันก่อมะเร็ง ไอ้ตัวก่อมะเร็งมีหลายสาเหตุนะครับหลายสาเหตุ แต่มัน การเกิดมะเร็งปากมดลูกมีมีเป็นสิบสิบจี๊ดเลยแล้วไอ้ตัวเริมก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะไม่ก่อก่อสามารถก่อเฉยไม่ใช่ก่อเลยนะสามารถก่อมะเร็งปากมดลูกได้มีโอกาสเป็นมะเร็งไหมเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าปัจจัยการเป็นมะเร็งปากมดลูกมันมีหลายสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจมะเร็งปากมดลูกปีละหนึ่งครั้งด้วยในตามข้อสี่ของเก้าสิบปีแรงคือการตรวจเช็คสุขภาพอย่าลืมนะปวดเส้นเอ็นที่เท้ามีแนะนำไหมคะเส้นเอ็นที่เท้ามันจะมี เอ็น สอง เอ็น นะครับที่หมอเห็นบ่อยๆ เอ็นร้อยหวาย เอ็นร้อยหวายกับ เอ็นฝ่าเท้านะครับดูแลเหมือนกันก็คือหนึ่งนะครับใส่รองเท้าพื้นนุ่มๆนะครับใส่ทั้งนอกบ้านและในบ้านเลยนะครับผมครับสองเอาเท้าแช่น้ำอุ่นไว้เช้าเย็นครั้งละสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมครับนั่นคือแช่น้ำอุ่นไว้สามกินยาแก้ปวดนะครับยาแก้ปวดเอ็นและข้อไว้เพื่อให้มันหายปวดเร็วขึ้นนะครับสี่กินแคลเซียมข้าวโพด เพื่อเสริมสร้างกระดูกให้มันแข็งแรงขึ้นตามที่หมอเคยแจ้งไว้อธิบายฟังห้ากิน ยูซีทู เพื่อให้เอ็นมันแข็งแรงขึ้นนะครับก็กินแบบนี้เหมือนกันเลยครับผมครับการดูแลเอ็นและข้อที่การดูแลหลักเดียวกันนะครับหัวเข่าอ่อนแรงราคะ หัวเข่าอ่อนแรงนะครับ การที่หัวเข่าอ่อนแรงนั้น ถ้ามันปวดมันก็จะอักเสบจะอ่อนแรงได้ด้วย ถ้ามันไม่ปวดแล้วมันไม่มีอาการอะไรเลยมันอ่อนแรงเฉยๆเนี่ยต้องพบคุณหมอเพื่อดูเอ็นในข้อนะครับว่ามันฉีกหรือเปล่านะครับ เอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลังนะครับ อันเนี้ยบางคนไปเจออุบัติเหตุนะครับผมครับ เจออุบัติเหตุทำให้เกิดเอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลังนะครับผม มันมีปัญหา ถ้าเกิดอย่างไรพบคุณหมอกระดูกใกล้บ้านก็ได้นะครับ ตรวจดูว่ามันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอ็นไขว้หน้าไขว้หลังหรือเปล่านะครับผมครับ ทำให้เกิดหัวเข่ามันอ่อนแรงได้ มันจะอาจเป็นเอ็นในข้อมันฉีกครับผมครับนะครับ แต่ถ้าเกิดมันปวดเข่าต้องดูแลเรื่องเอ็นและข้อให้มันแข็งแรงขึ้นก่อน โดยการกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู ให้เพียงพอนะครับ ลองดูนะครับ ที่บ่าข้างซ้ายมีเนื้อบวมมากกว่าข้างขวาครับ ปวดมาก มันเป็นเอ็นนะครับผมครับ การที่ปวดเนี่ยมันเป็นเอ็นแต่กล้ามเนื้อมันอักเสบขึ้นมา ถ้ามันไม่ปวดมากให้ออกกำลังกายเบาๆก่อนได้ ถ้ามันปวดมากอย่าเพิ่งออกนะครับ ให้กินแคลเซียมข้าวโพดไว้ก่อนนะ ให้กระดูกและข้อมันแข็งแรงขึ้นก่อนนะครับ ไม่งั้นแล้วนะถ้าไม่กินไว้นะครับ มันจะทำให้กระดูกมันมีปัญหา ถ้ากระดูกคอยังมีปัญหาอยู่ อาการปวดคอปวดร้าวลงแขนหัวไหล่ หรืออาการปวดไหล่มันจะไม่หายไป เพราะฉะนั้นการกินแคลเซียมเนี่ยจำเป็นมากนะต้องกินให้เพียงพอด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีอายุยืนยาวถึง เก้าสิบ ปีที่แข็งแรงนะครับ เราพบกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียวในข้อเข่าก็คือมีอาการอักเสบหรืออาการฉีกขาดเล็กน้อยของเอ็นในข้อเข่าแล้วนะครับ พอมันเสื่อมแล้วมันล้มมากๆก็ทำให้ข้อมันโก่งนะครับ